พีททองเจือยกครอบครัวเคลียร์ดราม่าน้องอาชิน้องมิยาครั้งแรกแซ่บทุกประโยคค่ะและมันเป็นปัญหาของครอบครัวเขามันไม่ใช่ปัญหาของครอบครัวเรา
กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกจับตามองในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับกรณีการเลิกรากันระหว่างน้องอาชิและน้องมิย่านั่นเอง หลังมีข่าวว่าเลิกกันแล้ว มีการทะเลาะกันของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้น อีกทั้งยังทำให้น้องแอรี่อาชิริยาถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องว่ามีส่วนทำให้เลิกกัน จนล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ครอบครัวทางด้านพีททองเจือ ก็มาเปิดใจครั้งแรกหลังเกิดกระแสดราม่านี้เกิดขึ้น แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว โดยโรเตอร์น้องชายเนี่ยก็บอกเผยว่า จริงๆ มองว่ามันเป็นเรื่องปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของครอบครัวของเราเลย ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ซึ่งก็ทำเอาทั้งครอบครัวหลุดหัวเราะกันออกมา ด้านพีททองเจือเนี่ยก็เปิดใจว่าจริงๆ ครอบครัวเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย อย่างที่น้องบอกว่ามันเป็นปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของเรา เราอยู่กัน เราก็อยู่กันแบบเดิม เวลามันจะบอกทุกอย่างเองว่าอะไรเป็นอะไร จริงๆ มันมีเรื่องธุรกิจบ้าง แฝงเข้ามาพยายามจะเอาประเด็นเข้ามา เราไม่อยากเกี่ยวข้องไม่อยากพูดถึง เพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลืออีกฝ่าย โดยที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราก็อยู่เฉยๆ เหมือนเดิมชิวๆ ได้คุณแม่เจ๋งก็บอกว่าถ้าพูดในมุมของตัวเองคือไม่ใช่ชิลขนาดนั้น แต่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเหมือนกัน พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คือมันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา ถ้าอันไหนที่เป็นปัญหาของเราก็แก้ไขให้ถูกต้อง ซึ่งในเรื่องของการฮิวใจบ้านเราก็อยู่กันแบบนี้อยู่แล้ว เราอยู่กันเป็นแพ็ค ลูกยังบอกว่ามันร้อนเลย ไม่ใช่แค่อบอุ่น เพราะฉะนั้นไม่ว่ามรสุมอะไรจะผ่านเข้ามา บ้านเราจะผ่านไปได้ เพราะว่าหันไปทางไหนก็เห็นทุกๆคนพร้อม support ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเรา ขณะที่มิย่าเนี่ยก็เปิดใจว่าโอเคดี ปกติเรื่องดราม่ามันก็อยู่ในโซเชียล ตนก็มีชีวิตแบบ real life ของตัวเองที่ไม่ได้เอาไปโยงกับโซเชียลตลอดเวลา เราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับเพื่อน คนที่อยู่ข้างหน้าเรา เราเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยเจอเพื่อนใหม่ หมกมุ่นกับการเจอเพื่อนใหม่คนใหม่ๆมาก เอาสังคมทางนี้มากกว่า ตอนนี้กิจกรรมเยอะมาก เวลานอนแทบไม่มีและแม่จิงก็เสริมว่าตอนนี้เขาโฟกัสในหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ใครจะมองยังไงหรือพูดยังไงไม่ต้องไปสนใจ เพราะตัวเขาก็รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไร โชคดีที่มิย่าเป็นเด็กเข้มแข็ง เปรียบเทียบกับต้นไม้คือ เขาเป็นคนที่รากแข็งแรงลมพายุพัดมาแล้วต้องพัดไปตามลม ด้านเซย่าพี่สาวคนโตเนี่ยก็เผยว่าเหมือนเราเห็นน้องต้องโดนสิ่งที่เขาไม่ควรจะได้รับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจว่าทำไม ต้องมาลงที่น้อง มันเลยรู้สึกเลยว่าไฟขึ้นมาในตัว เพราะเราก็ห่วงน้อง น้องเป็นคนที่ดีมากๆ ไม่ควรเจออะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับเขาเลย
ทางด้านครอบครัวของพีททองเจือก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะงานนี้เรียกได้ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ